เอ็ม สี่ ตัวแรง ไฟหน้าสีเหลือง ดุดัน สี่ที่นั่ง วันนี้จะเป็นยังไงมาดูกันครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้อยู่กับผม Newton จากช่อง The Auto District นะครับ มาเริ่มกันเลย สี Isles of Man Green นะครับ เป็นสีตัวใหม่สีเขียวเนาะ hood ด้านหน้าเราจะเห็นมี part คาร์บอนไฟเบอร์โลโก้ BMW เรามาดูไฟหน้าโค้งยาวแบบใหม่นะครับ ตัวนี้ก็เป็น Adaptive แล้วปรับสูงต่ำโลโก้ เอ็ม สี่ ซี เอส กระจังหน้ามันมีความยาวเลยตัว plate ลงมา เอ็ม สี่ ซี เอส ตัดสีแดงนะให้ความสปอร์ต ซึ่ง ซี เอส เนี่ยมันจะอยู่ระหว่างตัว C กับ ซี เอส แอล มีเซ็นเซอร์ด้านหน้า Sprinter ด้านหน้านะครับ ตัวนี้แพ็กเกจก็จะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์แล้ว Intake ขนาดใหญ่ ดีไซน์ดุดัน ด้านข้างยาวมา เอ็ม สี่ สีแดง มีตัวครอบนะครับเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ ตัวนี้หลังคาเหมือนกันคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ ตัวนี้ซุ้มล้อเนี่ยมันจะโป่งออกมา ซึ่งยางด้านหน้านะครับจะเป็นยาง สองเจ็ดห้าทับสามสิบห้า อาร์ สิบเก้า นะครับ ล้อ สิบเก้า นิ้ว ตัวนี้พิเศษเป็นสีทอง เบรก ซี เอส ตัวนี้จะเป็นคาร์บอนเซรามิกแล้ว เป็นคูทรงคูเป้นะครับ ด้านข้างมีตัว gloss black skirt ด้านข้าง มาดูล้อหลังกันบ้างนะครับ ล้อหลังตัวนี้จะเป็นตัว ยี่สิบ นิ้ว เอ็กยาง สองแปดห้าทับสามสิบ เบรกเหมือนกันคาร์บอนเซรามิกสีทองนะครับ พอจับคู่กับสีเขียวเนี่ยดูเด่นสะดุดตาจริงๆ มาเรามาดูด้านท้ายกันบ้าง ตัวนี้ไฟเป็นแบบ laser light สามมิติ ตัวนี้มีคาร์บอนสปอยเลอร์ด้านหลังโลโก้ บี เอ็ม แน่นอน เอ็ม สี่ ซี เอส สีแดงให้ความสปอร์ต ลองลงมาดูข้างล่างบ้าง diffuser ตัวใหม่ตัวนี้เป็น gloss black และข้างใต้ตัวนี้นะครับจะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ท่อไทเทเนียมมีความเบาก็จะเบาลงกว่าตัวเดิม สี่ กิโล กลมกลืนกับช่วงท้าย ดูดุดันนะ ขับไปข้างนอกนี่คือเด่นแน่นอน มาดู Under the Hood กันบ้างนะครับ ฝากระโปรงตัวนี้คาร์บอนไฟเบอร์แค่ตัวนี้ก็ราคาเท่าไหร่แล้วไม่รู้นะ ข้างในตัวนี้นะครับ เห็นได้ชัดเลยว่าเป็นโครงสร้างคาร์บอนไฟเบอร์ ตัวนี้เนี่ยมากับเครื่องยนต์เบนซิน หก สูบเรียง สาม ลิตร M Twin Turbo ให้พละกำลังสูงสุด ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แรงม้า ให้แรงบิดสูงสุด หกร้อยห้าสิบ Newton เมตร เร่ง ศูนย์ถึงร้อย เพียง สามจุดสี่ วินาที ศูนย์ถึงสองร้อย เพียง สิบเอ็ดจุดหนึ่ง วินาทีเท่านั้น ทำ top speed ได้ สามร้อยสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง เกียร์เป็นแบบ แปด speed M Steptronic และขับเคลื่อน สี่ ล้อ X Drive สามารถเปลี่ยนให้เป็นขับเคลื่อน สอง ล้อได้เหมือนกัน Dimension รถตัวนี้ยาว สี่พันแปดร้อยหนึ่ง มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด มิลลิเมตร และสูง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า มิลลิเมตร ฐานล้อ สองพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด มิลลิเมตร มีน้ำหนัก หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า กิโลกรัม นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีระบบสั่นสะเทือน lightweight ต่างๆ ทั้ง เจ็ด ตำแหน่งเต็มคันรถไปเลย นี่มาแล้วไฟหน้า signature สีเหลือง ให้ความสปอร์ตขับไปข้างนอกก็คือบ่งบอกเลยว่าเราสายซิ่ง ซี เอส มาดูภายในประตูนะครับ กระจกเป็นแบบ frameless เนาะ ประตูเปิด ปลดล็อกปิดล็อกนะ กระจกมี สอง ข้าง ปรับก็เป็น manual ตามสไตล์ ทั้งหมดนี้soft touch หมดเลยนะ เซตเบาะได้ memory ตัวนี้เป็นพลาสติกลดน้ำหนัก plate นะครับ เอ็ม สี่ ซี เอส เราดูโครงสร้างนะ ประตูเปิดได้กว้างขวางมาก เบาะคาร์บอน bucket seat ตัวนี้นะครับ ไม่ถึงกับตัว ซี เอส แอล ที่ลดน้ำหนักเป็นคาร์บอนเต็มสูบ ตัวนี้ก็ยังให้ความ comfort อยู่ แต่ก็มีความคาร์บอนอยู่นะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูข้างในกัน เข้ามาดูข้างในกันแล้ว พวงมาลัย Alcantara M Sport มีเส้นสีแดง ตัวนี้มีปุ่มนะ ด้านซ้ายมือจะเป็นกดแล้วจะมี boost ขวามือก็จะเป็นอีกฟังก์ชันหนึ่ง Textile ตัวนี้ยังกดแบบของจริงอยู่นะ รู้สึก feeling โอเคเลย Paddle Shift เป็นแบบคาร์บอนไฟเบอร์แล้ว จอมาตรวัด สิบ สองจุดสาม นิ้ว และ Control Display สิบสี่จุดเก้า นิ้ว โอเค หน้าจอนะครับ Touch Screen ปรับพวงมาลัยยังเป็นแบบ manual นะ เอาไว้ save น้ำหนักนะ มีที่ปรับแอร์เป็น manual นะ ปุ่ม volume สามารถปรับได้นะครับ คอนโซลกลางดูคาร์บอนไฟเบอร์ เกียร์มีสัญลักษณ์ M ตัวนี้ Start Stop Engine เป็นปุ่มกดนะครับ ฟังก์ชันต่างๆนะ และแน่นอนที่วางแขนเป็นตัว ซี เอส นะครับ มีช่องเก็บของอีกดีไซน์สวยงาม เบาะโอบรัดตัวดีมาก มีความสปอร์ตนะ ข้างหลังยังเหลืออีก สอง ที่นั่ง สามารถพาเด็กตัวเล็กหรือว่าสามารถใส่ car seat ได้ด้วยพา baby ไปได้นะครับ โอเค ฟังก์ชันด้านใน โอเค กระจกดี งาม ตรงนี้ Soft Touch ปุ่มเปิดไฟต่างๆ ถือว่าดีนะ สามารถใช้งานชีวิตประจำวันได้เลย ทัศนวิสัยดี Headroom นะครับ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เหลือนะ ตำแหน่งคนนั่งโอเคเลยแป้นสวยงาม ตัวนี้เป็นไฟฟ้าแล้วนะ ที่เก็บสัมภาระเก็บได้ทั้งหมด สี่ร้อยสี่สิบ ลิตร ซึ่งถือว่าใช้ได้นะครับ ถ้าเป็นตัวสปอร์ตเนี่ย เราเก็บ สี่ร้อยสี่สิบ ลิตร เอาจริง เหลือเฟือแล้ว จัดไป สวยงามนะครับ ตอนนี้นะครับ M สี่ ซี เอส เปิดตัวราคา สิบสี่ล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าจะพาไปดูอะไรต่อ กดติดตามไว้นะครับ Newton จากช่อง The Auto District วันนี้ไปก่อน ขอบคุณครับ